เอาละครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดในส่วนของกาลูการ่านะครับเนาะ ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ ตัวใหม่ที่มาก็เหมือนเดิมพูดเตือนไว้ก่อน เอ้ยไม่ใช่พูดเตือนพูดบอกไว้ก่อนนะเผื่อใครไม่ดูคลิปที่แล้ว ก็คือจะได้2ตัวนี้ก็ต้องใช้อยู่ 750 นะครับ มันจะได้การันตีเลยเนาะเก็บแต้มให้ถึง 450 ก็ได้ตัวดำนะครับ เอาไปแลกตรงนี้นะครับนะ โอกาสที่จะได้ก็คือ 50-50 นั่นเอง ระหว่าง2ตัวนี้เนาะ นะ ไปอย่างรวดเร็วเลย การูการ่าผมก็อยากจะมีอยู่นะครับนะ 750 เพชรนะจะได้สุ่มให้มันมีสักตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ระหว่าง2ตัวนี้เนาะ สำหรับกาลูการ่าที่มาเนี่ย เป็นตัวละคร legend ที่ผมพูดได้เลยว่าแรงนะครับนะฆ่าได้แทบทุกตัวนั่นแหละนะครับนะ ยกเว้นตัวละครพวกสายสีเขียวที่มันตึงๆหน่อยอย่างนิกะ กับแชงเอ้ยมันก็ฆ่าได้นี่แชงกับนิกะก็ฆ่าได้นะครับ เพราะว่า skill 1 skill 2เนี่ยคือไม่สนใจการลดความเสียหายเลย แต่นิกะนี่อาจจะฆ่ายากนิดนึงเพราะว่านิกะมี buff เพิ่มพลังเกราะนะ มี buff เพิ่มเกราะอยู่ก็อาจจะฆ่ายากนิดนึงแต่แชงนี่ฆ่าได้อยู่นะครับนะ ทั้งสอง skill นี่คือลดความเสียหายเลย เป็นตัวที่แรงจริงๆนะครับนะเท่าที่ผมไปดู skill แล้วก็คุณสมบัติมาเนาะ แล้วก็ skill 1ก็ซับปิวด้วยนะครับนะ skill 2นี่ก็คือมันจะทำ damage ต่อเนื่องเนาะนะ แรงนะครับ แล้วเป็นตัวที่ผมพูดได้เลยว่า เป็นตัวที่เพิ่ม buff พลังโจมตีได้โคตรจะง่ายเลยนะครับนะแค่มีศัตรูมาเริ่มชิงธงเราอะเราก็ได้ buff พลังโจมตีมาแล้วนะครับ 15% อะสูงสุดอยู่ที่ 75% นะครับโอ้สุดตึงนะครับเนาะก็ทำความเสียหาย เพิ่มขึ้นอีกนะครับเมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้น้อยกว่าทีมศัตรูนะมันจะเน้นการเพิ่ม damage ทำความเสียหายซะเยอะนะตัวเนี้ยแต่ว่าแอบตายง่ายนะครับเพราะว่าสิ่งที่ กันมันไม่มีเลยนะครับนะแต่ heal มันมีนะครับนะ heal ก็คือ heal ที่เกิดจากการ ทำ damage ความเสียหายนะครับให้กับศัตรูเนาะด้วย skill เนี่ยมันก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตแล้วก็ไอ้พวกตัวที่มีคุณสมบัติ เมื่อถูก KO แล้วก็จะฟื้นพลังชีวิตขึ้นมาก็คือไอ้พวกที่มี2ชีวิตนะครับนะ อย่างตัวของแคคเกอร์เอยที่โดนนะครับนะก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต 15% อะไรเงี้ยก็คือตายทันทีเลยนะครับนะมันจะไร้ผลเลยนะฮะโดนก็คือตายทันทีเลยนะครับแต่ต้องโดน skill ของมันนะครับนะ นะโดยรวมก็คือมันจะเน้น damage แรงๆนะครับเนาะ นี่แต่แอบตายง่ายนะครับถ้าเกิดศัตรูสวนขึ้นมาแล้วมันไม่มีอะไร กันตัวเองอะ่ะไม่มีเด้งเลือดไม่มีอะไรก็คือตายนะครับเนี่ย นะถ้าเกิดไม่ใช้ skill 2ที่ทำให้ตัวเอง ถูก KO ก็ยังเหลือเลือดหนึ่งเนี่ยก็คือโดนเฉยๆนี่ก็ตายเลยนะครับนะอันนี้คือข้อเสียของมันนิดนึงนะครับนะ แอบดูแบบ เนาะ แอบดูนิดนึงว่าเป็นตัวบูสต์มากกว่านะเน้นอันนี้มากกว่าถ้าโดยส่วนตัวผมให้คะแนนผมว่าให้ตัวคะแนนของโนบังโนแลนดูแบบโอเคมากกว่านะมันดูแบบ น่าจะยื้อแล้วก็กันธงได้นานกว่านะไอตัวนี้แอบจะตายง่ายหน่อยแต่ก็ฆ่าคนอื่นได้โคตรง่ายนะครับนะอย่างที่ว่านี่คือการวิเคราะห์ของผมนะครับเนาะแล้วก็การโดนสถานะนี่ก็คือคล้ายๆ ไม่เชิงว่าคล้ายนะครับนะ ก็คือไม่ได้รับสถานะจากศัตรูนะแล้วก็ได้ buff เพิ่มพลังป้องกันอีก 30% นะมาโดมโจมตีจากศัตรูธาตุที่ได้เปรียบนะครับนะเหมือนเราได้เปรียบ เป็นธาตุที่ได้เปรียบเขานะเราจะไม่โดนสถานะนะครับแต่ถ้าเสียเปรียบก็โดนอยู่ดีนะครับเนาะ นะมันแรงนะครับนะอย่างโจมตีตัวที่มีการเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีนะครับนะ จากความเสียหายลดลง 30% เมื่อโดนอันนี้ก็คือมีนิดนึงนะครับ 30% เอง ที่เหลือก็คือถ้าโดนอัตราความเสียหายนอกศัตรูที่มีอัตราความเสียหายอย่างเช่น skill 2โรเจอร์อย่างเงี้ย ก็ได้รับการฟื้นฟูนะครับ มันก็มีแค่เนี้ยลดความเสียหายแค่30เอง โดยรวมนี่คือบอกเป็นตัว ที่ฆ่าง่ายนะครับนะอย่างที่บอกเลยฆ่าง่ายแต่แอบตายง่ายนะครับนะแต่ตายง่ายหน่อยนะครับนะมันมีแค่นั้นเองนะครับกัน damage แค่นั้นแหละ 30% แต่ฮิวเลือดนี่โคตรแรงนะฮะใช้ skill โดนศัตรูเนี่ย ฮิวเป็นหมื่นนะครับนะสูงสุดอยู่ที่หมื่นเลยนะ เป็นตัวที่คิวเมามันนะครับนะแต่ก็ต้องระวังตัวเองนะฮะถ้าใครมีตัวนี้แล้วก็เล่นนะครับต้องระวังตัวเองหลบเก่งๆหน่อยนะครับนะแอบตายง่ายอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็วิเคราะห์คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับนะคนมันไม่มีนะ มันไม่มีเพชรให้สุ่มนะมันก็พูดได้แค่นี้แล้วครับนะ อะไรครับก็ ถ้าอยากเห็น gameplay อะไรยังไงอื่นก็ดูช่องอื่นแล้วกันนะครับดูช่องผมผมก็ทำได้แค่วิเคราะห์ตรงนี้เท่านั้นแหละครับนะ เสียใจนิดนึงนะครับ โอเค